ครูเอในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ หรือว่าวิชาคอมพิวเตอร์นั่นเอง ในชั่วโมงที่ผ่านมาครูเอก็ได้เข้ามา คุยกับเด็กๆ มาสอนเด็กๆบ้างแล้ว นะคะ อาทิตย์ก่อนที่เราเรียนกันจะเป็นเรื่อง การใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสม อาทิตย์นี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อที่เราจะเรียนกันในเรื่อง ข้อควรปฏิบัติในการใช้เทคโนโลยี แต่ครูเอจะขอทบทวนความรู้เดิมก่อนนะคะ ที่เราได้เรียนกันเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ เป็นการใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสม ก็คือการใช้คอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยค่ะ คอมพิวเตอร์ เราจะใช้ยังไงคะ ถึงจะเหมาะสมถึงจะปลอดภัย ใครจะตอบก่อนคะแจ้งคุณครูก่อนนะคะ เปิดไมค์แล้วก็แจ้งชื่อนะคะ เปิดไมค์แล้วก็แจ้งชื่อให้คุณครูเอเนาะ คุณครูเอจะพาทบทวนความรู้เดิมก่อนที่เราเรียนผ่านมาแล้ว เราจะใช้ เทคโนโลยีให้ปลอดภัยได้ยังไงคะ อย่างใช้คอมพิวเตอร์หนูจะใช้ให้ปลอดภัยได้ยังไงคะลูก ใช้คอมพิวเตอร์ให้ปลอดภัยได้ยังไงคะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆฟังหน่อย ตอนนี้เราทบทวนความรู้อันเดิมที่เราเรียนมากันอยู่ เรายังไม่ได้เข้าสู่บทเรียนของวันนี้นะครูเอ๋ขอทบทวนก่อนว่าจะใช้คอมพิวเตอร์ยังไงให้ปลอดภัย
เปิดเวลาใช้ปิดเวลาไม่ใช้ค่ะ
โอ้เก่งมากเลยค่ะพี่ชนเก่งมากนะคะ ถ้าเราจะใช้เราก็เปิดคอมมาใช้เฉพาะเวลาที่เราใช้ใช่ไหมคะ เมื่อไม่ใช้แล้วก็ ปิดคอมพิวเตอร์ อันนี้ก็จะเป็นการใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสม มีใครจะตอบอีกคะลูก มีใครจะตอบครูเอ๋อีกคะ
อลิสราปหาโคตรค่ะ
อลิสลาค่ะอลิสลา ตอบว่ายังไงคะลูก
ไม่ควรกินน้ำอยู่ใกล้คอมพิวเตอร์ค่ะ
โอ้เก่งมากเลยค่ะ มีเพื่อนเราตอบมาเมื่อกี้บอกว่าไม่เอาน้ำมากินอยู่ใกล้ๆคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าเรากินน้ำ อยู่ใกล้ๆคอมพิวเตอร์ ถ้าหกใส่คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์เป็นไงคะลูก คอมพิวเตอร์จะเป็นยังไงคะ
ไฟดูดค่ะ
ไฟดูด
ค่ะ
ไฟดูดแล้วเป็นยังไงอีกคะ ถ้าหกใส่เยอะๆคอมระเบิดไหมคะ สมมุติ ใช่ ถ้าเราทานน้ำอยู่ใกล้ๆเนาะทานน้ำอยู่ใกล้ๆ
ค่ะ
ถ้าทำหยดใส่นิดหน่อยอาจจะโดนไฟดูด แต่ถ้า หกลงไปทั้งแก้วหรือหกลงไปทั้งขวดเลย อาจจะเกิดพร้อมระเบิดก็ได้เนาะเห็นไหมมีเพื่อนตอบมา2คนแล้ว เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันตอบอีกนะคะ เด็กๆนะคะ มีอะไรอีกมีอะไรอีกใครจะช่วยครูเอ๋ตอบใครจะช่วยครูแล้ว เด็กๆจ๋าวันนี้เราจะมาเรียนกัน เราจะมาเรียนกันนะคะ วันนี้ในหัวข้อ การข้อควรปฏิบัติในการใช้ อุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะ วันนี้ครูเอจะใช้รูปแบบการเรียนการสอนโดยใช้รูปแบบ เทคนิคสแต็กร่วมกับเกมนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เด็กๆได้ยินครูเออยู่ใช่ไหมคะ พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วค่ะ
เมื่อกี้เราอยู่ในขั้นทบทวนความรู้เดิมเนาะเราทบทวนแล้วว่าจะใช้ยังไงให้เหมาะสมใช้คอมพิวเตอร์ยังไง ทีเนี้ยครูเอมีเกมให้เด็กๆเล่นด้วย แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูเอจะแชร์เกมขึ้นมาให้เด็กๆดู แล้วเรามาดูกันนะคะ เราจะเล่นเกมก่อนที่เราจะเข้าเรียนกันดูนะคะ ถ้าใครจะตอบ เราเปิดไมค์แล้วก็บอกชื่อก่อนนะคะ เป็นเกมบัตรภาพถูกผิดนะคะ ภาพแรกถามลูกๆว่า ภาพแรกถามลูกๆว่า ถ้านั่งใกล้ๆจะได้มองเห็นคอมพิวเตอร์ชัดขึ้นใช่ไหมคะ ใช่ไหม ถูกไหมคะ ใช่หรือไม่ใช่เอ่ย
ใช่ ไม่ครับ